อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ กินหมี่ซั่วนี่ต้องได้กลิ่นเห็ดหอม เราก็เอาค่ะผัดหมี่ซั่วค่ะ ผัดหมี่ซั่วเราทำกินในบ้านเนาะค่ะเนาะ เราก็จะผัดง่ายๆ แต่ว่ารสชาติฟินเวอร์นะคะ เพื่อนๆค่ะ รสชาติจะฟินจะเวอร์ มีเห็ดหอม มีแครอท มีชีส หมูแฮมเนาะ ที่ใส่ลงไปก็คือหมูแฮม แล้วก็เราใส่กะหล่ำปีเป็นผักเนาะค่ะ ไอ้กุ๊กผัดไอ้ซีอิ๊วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ยายไอ้คุณป้าก็ผัดผัดผัดอยู่แบบนี้ค่ะ ยายหนึ่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ลงไปแล้วจ้า เอานางเอกของเราลงไปแล้วค่ะ เส้นหมี่ซั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เส้นหมี่ซั่วเราก็เอาลงไปแล้ว เอาลงไม่ได้ก็ไม่ใช่นะคะ แต่สูตรนี้อร่อยมากๆ เคยชิมแล้วค่ะ เราชิมกันแล้วนี่ค่ะ รสชาติอร่อยดีค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน เราก็จะพลิกไปพลิกมาติดกระทะ เราก็ขูดค่ะ เพื่อนๆค่ะ ผัดหมี่ซั่วกินอร่อยดี มีประโยชน์ค่ะ เส้นหมี่ซั่วจะเหนียวนุ่ม หลานเป็นคนถ่ายนะคะ คลิปนี้ก็คุณป้าเป็นคนผัด คุณหลานเป็นคนถ่าย เพราะคุณหลานผัดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้คุณป้าผัดให้ค่ะ เรามาเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้พอเส้นเราสุกค่ะ เพราะเราผัดเครื่องผัดอะไรเนาะ เราจะผัดหมี่ซั่วค่ะ หมี่ซั่ว หมี่ที่ไข่ค่ะ ยายหนึ่งถึงภาคบอกว่าอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ สูตรไม่ซ้ำจำร้อนแล้วก็ทำท่าจะได้แล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ก็ทำท่าพลิกก่อนค่ะ พลิกให้เส้นมันร้อนก่อนนะคะ เราก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ เหยาะเกลือลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อความนัวเนาะ เผื่อว่าเส้นเรามันไม่เค็ม นี่ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มันจะหอม เห็ดหอมไปเจียวกับน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เจียวน้ำมันให้พอหอมๆ แล้วเราก็ใส่แครอทลงไป ใส่กะหล่ำลงไป แล้วเราจะไปกินแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ เพื่อนๆ เราใส่น้ำส้ม เราใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำต้น ใส่น้ำตาลทราย ใส่พริกป่น เราก็คนๆ กินเหมือนเราผัดแล้วเข้าไปไหว้เจ้านะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ไหว้ เราผัดกินเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือหมี่ซั่ว เราจะผัดกินค่ะ คุณป้าเป็นคนผัด ลงไปเก็บให้หมดค่ะ เศษเล็กเศษน้อยเราเก็บให้หมดในกะละมังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บเอาออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าค่ะ เพื่อสุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะ สูตรใครก็สูตรมัน สูตรนี้คือสูตรเราทำกินในบ้านนะคะ สูตรที่เราทำกินในบ้านค่ะ เพื่อนๆ หลานเป็นคนถ่ายนะคะ คลิปนี้ก็คุณป้าเป็นคนผัด คุณหลานเป็นคนถ่าย เพราะคุณหลานผัดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยให้คุณป้าผัดให้ค่ะ เรามากลิ่นรสชาติเห็ดหอมออกมาเลยค่ะ ผัดหมี่ซั่วต้องให้ได้กลิ่นเห็ดหอมนะคะ เพื่อนๆค่ะ กินหมี่ซั่วนี่ต้องได้กลิ่นเห็ดหอม เราก็จะพลิกไปพลิกมาติดกระทะเราก็ขูดค่ะเพื่อนๆค่ะผัดหมี่ซั่วกินอร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ เส้นหมี่ซั่วจะเหนียวนุ่มค่ะผัดหมี่ซั่วค่ะผัดหมี่ซั่วเราทำกินในบ้านเนาะค่ะเนาะเราก็จะผัดง่ายๆแต่ว่ารสชาติฟินเวอร์นะคะเพื่อนๆค่ะรสชาติจะฟินจะเวอร์ไอ้กุ๊กผัดไอซีอิ๊วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายไอ้คุณป้าก็ผัดผัดผัดอยู่แบบนี้ค่ะยายหนึ่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะผัดนะหมี่ซั่วเราก็เอาไปต้มน้ำให้เสร็จก่อนนะให้มันนิ่มก่อนนะคะหมี่ซั่วมีสีเหลืองๆนะคะที่เขาขายเป็นถุงเป็นแพ็คอะไรแบบนี้แหละค่ะค่ะเอาไปต้มก่อนนะคะค่อยเอามาผัดถ้าไม่ต้มก่อนผัดไม่ได้นะคะมันจะแข็งค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็จะเอามาประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะประมาณนี้ลงไปเก็บให้หมดค่ะเศษเล็กเศษน้อยเราเก็บให้หมดในกะละมังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็จะเก็บเอาออกแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าค่ะเพื่อนร้อนแล้วก็ทำท่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็ทำท่าพลิกก่อนค่ะพลิกให้เส้นมันร้อนก่อนนะคะเราก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่แบบนี้แหละค่ะไอ้กุ๊กผัดไอซีอิ๊วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายไอ้คุณป้าก็ผัดผัดผัดอยู่แบบนี้ค่ะยายหนึ่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะมีเห็ดหอมมีแครอทมีชีไอหมูแฮมเนาะที่ใส่ลงไปก็คือหมูแฮมแล้วก็เราใส่กะหล่ำปีเป็นผักเนาะค่ะหลานเป็นคนถ่ายนะคะคลิปนี้ก็คุณป้าเป็นคนผัดคุณหลานเป็นคนถ่ายเพราะคุณหลานผัดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะก็เลยให้คุณป้าผัดให้ค่ะเรามาผัดนะหมี่ซั่วเราก็เอาไปต้มน้ำให้เสร็จก่อนนะให้มันนิ่มก่อนนะคะหมี่ซั่วมีสีเหลืองๆนะคะที่เขาขายเป็นถุงเป็นแพ็คอะไรแบบนี้แหละค่ะก็ใส่น้ำมันหอยนิดหนึ่งค่ะน้ำมันหอยนิดหนึ่งที่เห็นนะคะเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่พริกไทยแล้วเราก็คนเนาะค่ะเนาะเราก็จะพลิกไปพลิกมาติดกระทะเราก็ขูดค่ะเพื่อนๆค่ะผัดหมี่ซั่วกินอร่อยดีมีประโยชน์ค่ะเส้นหมี่ซั่วจะเหนียวนุ่มใส่น้ำมันหอยนิดหนึ่งค่ะน้ำมันหอยนิดหนึ่งที่เห็นนะคะเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่พริกไทยแล้วเราก็คนเนาะค่ะเนาะมีเห็ดหอมมีแครอทมีชีไอหมูแฮมเนาะที่ใส่ลงไปก็คือหมูแฮมแล้วก็เราใส่กะหล่ำปีเป็นผักเนาะค่ะหลานเป็นคนถ่ายนะคะคลิปนี้ก็คุณป้าเป็นคนผัดคุณหลานเป็นคนถ่ายเพราะคุณหลานผัดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะก็เลยให้คุณป้าผัดให้ค่ะเรามาลงไปเก็บให้หมดค่ะเศษเล็กเศษน้อยเราเก็บให้หมดในกะละมังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเราก็จะเก็บเอาออกแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะคลุกเคล้าให้พอเส้นเราสุกค่ะพอเราผัดเครื่องผัดอะไรเราจะไปกินแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราใส่น้ำส้มเราใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำต้นใส่น้ำตาลทรายใส่พริกป่นเราก็คนๆกินเหมือน หมี่ซั่วนี้ก็จะคล้ายเส้นมาม่าแต่ไม่ใช่เส้นมาม่าแต่เป็นหมี่ซั่วบางเจ้าก็จะเค็มนะคะ บางเจ้าก็จะเค็มบางเจ้าก็จะไม่เค็มสุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันสูตรนี่คือสูตรเราทำกินในบ้านนะคะสูตรที่เราทำกินในบ้านค่ะเพื่อนๆมีเห็ดหอมมีแครอทมีชี หมูแฮมเนาะที่ใส่ลงไปก็คือหมูแฮมแล้วก็ เราใส่กะหล่ำปีเป็นผักเนาะค่ะมีเห็ดหอมมีแครอทมีชี หมูแฮมเนาะที่ใส่ลงไปก็คือหมูแฮมแล้วก็ เราใส่กะหล่ำปีเป็นผักเนาะค่ะเราก็จะพลิกไปพลิกมาติดกระทะเราก็ขูดค่ะเพื่อนๆค่ะผัดหมี่ซั่วกินอร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ เส้นหมี่ซั่วจะเหนียวนุ่มหอม เห็ดหอมไปเจียวกับน้ำมันเนาะค่ะเนาะเจียวน้ำมันให้พอหอมๆแล้วเราก็ใส่แครอทลงไป ใส่กะหล่ำลงไปแล้วเราก็สุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันสูตรนี่คือสูตรเราทำกินในบ้านนะคะสูตรที่เราทำกินในบ้านค่ะเพื่อนๆลงไปแล้วจ้าเอานางเอกของเราลงไปแล้วค่ะเส้นหมี่ซั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเส้นหมี่ซั่วเราก็เอาลงไปแล้วเอาหลานเป็นคนถ่ายนะคะคลิปนี้ก็คุณป้าเป็นคนผัดคุณหลานเป็นคนถ่ายเพราะคุณหลานผัดไม่เป็นเนาะค่ะเนาะก็เลยให้คุณป้าผัดให้ค่ะ เราไม่ค่ะยายหนึ่งถึงภาคบอกว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรไม่ซ้ำจำกลิ่นรสชาติเห็ดหอมออกมาเลยค่ะผัดหมี่ซั่วต้องให้ได้กลิ่นเห็ดหอมนะคะเพื่อนๆค่ะกินหมี่ซั่วนี่ต้องได้กลิ่นเห็ดหอม เราก็เอาค่ะเอาไปต้มก่อนนะคะค่อยเอามาผัดถ้าไม่ต้มก่อนผัดไม่ได้นะคะมันจะแข็งค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็จะเอามาประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะประมาณนี้เพื่อนค่ะนี่ค่ะคลุกเคล้าให้พอเส้นเราสุกค่ะพอเราผัดเครื่องผัดอะไรร้อนแล้วก็ทำท่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็ทำท่าพลิกก่อนค่ะพลิกให้เส้นมันร้อนก่อนนะคะเราก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่แบบนี้เลยค่ะเอาผัดแล้วเข้าไปไหว้เจ้านะคะแต่อันนี้ไม่ใช่ไหว้เราผัดกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะนี่คือหมี่ซั่ว เราจะผัดกินค่ะคุณป้าเป็นคนผัดคุณลงไปแล้วจ้าเอานางเอกของเราลงไปแล้วค่ะเส้นหมี่ซั่วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเส้นหมี่ซั่วเราก็เอาลงไปแล้วเอาเพื่อนค่ะนี่ค่ะคลุกเคล้าให้พอเส้นเราสุกค่ะพอเราผัดเครื่องผัดอะไรเราจะไปกินแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะเพื่อนๆเราใส่น้ำส้มเราใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำต้นใส่น้ำตาลทรายใส่พริกป่นเราก็คนๆกินเหมือนขาผัดหมี่ซั่วค่ะผัดหมี่ซั่วเราทำกินในบ้านเนาะค่ะเนาะเราก็จะผัดง่ายๆแต่ว่ารสชาติฟินเวอร์นะคะเพื่อนๆค่ะรสชาติจะฟินจะเวอร์ร้อนแล้วก็ทำท่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ทำท่าพลิกก่อนค่ะพลิกให้เส้นมันร้อนก่อนนะคะเราก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่แบบนี้แหละค่ะหอมกลิ่นรสชาติเห็ดหอมออกมาเลยค่ะผัดหมี่ซั่วต้องให้ได้กลิ่นเห็ดหอมนะคะเพื่อนๆค่ะกินหมี่ซั่วนี่ต้องได้กลิ่นเห็ดหอม เราก็เอาสุกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะสูตรใครก็สูตรมันสูตรนี่คือสูตรเราทำกินในบ้านนะคะสูตรที่เราทำกินในบ้านค่ะเพื่อนๆไปค่ะยายหนึ่งถึงภาคบอกว่าอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะสูตรไม่ซ้ำจำไอ้กุ๊กผัดซีอิ๊วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายไอ้คุณป้าก็ผัดผัดผัดอยู่แบบนี้ค่ะยายหนึ่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะก็ใส่ น้ำมันหอยนิดหนึ่งค่ะน้ำมันหอยนิดหนึ่งที่เห็นนะคะเนาะแล้วก็ใส่พริกไทยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่พริกไทยแล้วเราก็คนเนาะค่ะเนาะหอมเห็ดหอมไปเจียวกับน้ำมันเนาะค่ะเนาะเจียวน้ำมันให้พอหอมๆแล้วเราก็ใส่แครอทลงไป ใส่กะหล่ำลงไปแล้วเราก็ไอ้กุ๊กผัดซีอิ๊วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายไอ้คุณป้าก็ผัดผัดผัดอยู่แบบนี้ค่ะยายหนึ่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะเอาผัดแล้วเข้าไปไหว้เจ้านะคะแต่อันนี้ไม่ใช่ไหว้เราผัดกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะนี่คือหมี่ซั่ว เราจะผัดกินค่ะคุณป้าเป็นคนผัดคุณร้อนแล้วก็ทำท่าจะได้แล้วค่ะเพื่อนๆ